สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตรทุกท่านครับ กลับมาพบกับ อี พี สี่ ตอนล้อมรั้ววัวชนยังเซครับ ไม่ใช่รั้วเซนะครับวัวเซครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับ การล้อมรั้วกันครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง เคล็ดไม่ลับของคนเกษตร ฝากกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ด้วยครับ สำหรับเรื่องราวการล้อมรั้ว ที่ผมอยากจะเอามาแชร์ในวันนี้ครับ ก็เพราะผมเห็นว่า ในพื้นที่แปลงเกษตรของผมนั้น ถึงแม้ระยะเวลาผ่านมาแล้วสี่ปี แต่ ยังมีความคงทนครับแข็งแรง ไม่เซไม่ล้ม และไม่ต้อง เสียเงิน ในการซ่อมแซม จนกระทั่งทุกวันนี้ครับผมคิดว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากครับ ต้อง ขอบคุณ ช่างทั้งสามคนครับ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผมเอง เป็นช่างที่ทำงานได้เนียบมาก ใจเย็น แต่ทำงานเร็ว ไม่สวยไม่ดี แกไม่เอาครับ นี่คือแปลงเกษตรของผม สี่ไร่สองงานกว่าๆมีความยาวรอบพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร รั้วที่ล้อมเป็นรั้ว ลวดหนามครับ ซึ่ง มีระยะห่าง ต้นละ สามเมตร กลางเสา ความสูงของ ความสูงของเสาจะอยู่ที่สองเมตร ฝังลงดิน ห้าสิบเซนติเมตร ก็จะเหลือความสูงของเสาจาก พื้นถึง หัวเสาก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร วัสดุที่ใช้ก็มี หนึ่ง เสาคอนกรีตลักษณะเสา ที่ใช้ก็จะเป็นเสาคอนกรีตหน้าสามและเสาคอนกรีตหน้าสี่ โดยใช้เสาคอนกรีตหน้าสาม หนึ่งร้อยสี่สิบหกต้น และ เสามุมเป็น เสาหน้าสี่อีกสิบสี่ต้น เพราะตรงหัวมุม แต่ละมุมควรใช้ เป็นเสาหน้าสี่ ถึงสามต้น ตั้งตรงหนึ่งต้นสำหรับค้ำยันอีกสองต้น เพื่อความแข็งแรงดังนั้น ผมจึง ต้องใช้เสาทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบต้นครับ สอง ลวดหนาม ก็จะมีขายแบบทั้งขดเล็ก และขดใหญ่ มีหลายเบอร์ผมเลือกใช้เบอร์สิบสี่ แล้วแต่จะเลือกครับขดเล็กมีความยาว สี่สิบเก้า เมตร ส่วนขดใหญ่ ก็มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมตร ผมใช้ทั้งหมด สิบห้า ขด ซึ่งผมล้อมลวดหนาม แค่สี่ชั้นครับ สาม ปูน ก็จะเป็นปูนที่ใช้ กับงานคอนกรีต ห้าสิบสามถุง สี่ ทรายสามคิว ห้า หินอีกห้าคิวครับ ทั้งหินและทราย ผมสั่งมาเผื่อ ปูนหินและทราย ผมเอามาผสมเทใส่ ลงไปในทุกหลุม ตอนตั้งเสาเพื่อป้องกันการล้มหรือเซ ผมเท ทุกเสาทุกต้นด้วยตนเองครับ ถึงเหนื่อยหน่อย แต่ก็คุ้มมากครับ และทั้งหมดนี้ ก็เป็นแปลงเกษตรของผมเองครับ ต่อไป เรามาดูวัสดุ อุปกรณ์ที่ใช้กันเลยนะครับ หนึ่ง จอบเอาไว้ถางหญ้าบริเวณที่จะขุด หรือเอาผสมปูนที่จะเทใส่บนเสาก็ได้ครับ สอง เสียม ผมใช้เสียมแบบนี้ครับ ขุดง่ายดี สาม กระบะ ผสมปูนครับ สี่ ครุถังเอาที่สะดวกเลยครับ ห้า ตลับเมตรใช้วัดเสาหรือวัดระยะห่างของเสา หก ลวดหนาม ผมเลือกใช้ม้วนใหญ่ เจ็ด เสาคอนกรีต แหล่งผลิต แต่ละที่ คุณภาพและ ความอัดแน่น ไม่เหมือนกันครับ แปด หิน เก้า ทราย สิบ ปูน สิบเอ็ด กิ๊บรัดลวดหนาม สิบสอง ค้อน สิบสาม ระดับน้ำ ใช้แบบยาวหน่อยจะดีกว่าเอาไว้ตั้งเสาให้ตรงและได้ระดับเดียวกัน สิบสี่ ดิ่งใช้วัดตอนตั้งเสาต้นแรกและเสาที่เราจะตั้งเพื่อเป็นแนวเพราะจะมีความแม่นยำกว่าระดับน้ำ สิบห้า เหล็กตัว เอฟ ที่ยึดตั้งกับหัวเสาโดยใช้คู่กับดิ่งเพื่อ วัดระดับเสาให้ตั้งตรง สิบหก เชือกเอ็นเส้นใหญ่หน่อยนะครับ แบบนี้ครับขึง เป็นแนวในการตั้งเสาควรขึงสองชั้น เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วมาดูการสาธิตการล้อมรั้วกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกการเตรียมพื้นที่ ที่จะล้อมรั้วอย่างพื้นที่ของผมเป็นพื้นที่ที่ ปรับจากแปลงนา ดังนั้น ผมก็จะยึด กึ่งกลาง ของคันนาตลอดแนวได้เลยครับ ถึงจะเป็นการปรับพื้นที่ใหม่ก็ตาม ดินตรงคันนาก็จะมีความหนาแน่นกว่าดินที่ถมใหม่ๆ ถ้าเรา ขุดหลุมตั้งเสาให้ได้ระดับแล้วเทปูนตรงโคนเสาดีๆ เสาก็จะคงทน ไม่เอียงไม่เซ ส่วนถ้าเป็นการถมที่ทั่วไปสำหรับดินที่ ถมใหม่ๆ ควรรอให้ดินแน่นซะก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนไปล้อมรั้วนะครับ ไม่งั้นอาจจะต้อง รื้อ และทำใหม่ สิ้นเปลือง ค่าใช้จ่ายเปล่าๆครับ ขั้นตอนที่สองทำการ ขึงแนวรั้ว ต้องตั้งเสาเพื่อ เป็นแนวรั้ว ก่อนสองต้น จากต้นที่หนึ่ง มาต้นที่สอง ผมกำหนดระยะห่าง สิบแปด เมตร แล้ว ก็โยงเส้นเอ็น สองชั้น เพื่อเป็นแนวการตั้งเสาอื่นๆอีก ที่อยู่ระหว่างเสาสองต้นให้อยู่ในระดับ เดียวกันทั้งหมด เรามาดูวิธีการเลยครับผมกำหนดจุดที่ตั้งแนวเสา ต้นที่หนึ่งก่อน เมื่อขุดเสร็จแล้ว ก็ใช้สายวัด วัดระยะห่าง จากกลางหลุมไปยังจุดที่ จะตั้งแนวเสาต้นที่สอง มีความห่าง ระหว่างเสาทั้งสองต้น สิบแปด เมตร เมื่อเราได้จุดการตั้งแนวเสาต้นที่สองแล้ว ก็มาดูการขุด กันเลยนะครับแต่ละหลุม ก็จะมีความลึก ห้าสิบ เซนติเมตร โดยประมาณซึ่งใช้เสียมนี่แหละครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในสวนอยู่แล้วครับในการขุดลักษณะหลุม ที่ขุดก็จะเป็นแบบนี้แหละครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เพราะเราเผื่อการเทปูนตรงโคนเสาด้วย หากคิดว่าลึกเพียงพอแล้ว ก็ลองมาวัดดู เมื่อได้ความลึก ตามที่ต้องการ ก็ยกเสามาตั้งได้เลยครับ ตั้งให้ถูกด้าน ในขณะที่เราตั้งเสา เราอาจวัด อีกครับ เสาแต่ละต้นมีความสูง สอง เมตร ลึก ห้าสิบ เซนติเมตร ก็จะเหลือ เสาจาก จากหัวเสาถึงถึงพื้นหรือ ปากหลุมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตั้งเสา เทหินลงไป ในหลุมเล็กน้อย เป็นการป้องกัน และยึด เสาให้ตั้งตรงไม่โยกเอียงหรือเอาก้อนหินก้อนใหญ่ๆมาค้ำยันก็ได้ครับแล้วจะตั้งเสาได้ง่ายขึ้นการตั้งเสาทุกครั้ง ควรใช้ระดับน้ำ ในการตั้งเสา โดยต้องวัดอย่างน้อยสองด้านนะครับ โยกขยับหัวเสาเพื่อ ให้เสา ตั้งได้ตั้งตั้งตรง เพื่อได้ระดับ แต่ในการใช้ระดับน้ำ หากดูไม่ดี ก็อาจเกิดเกิดความคลาดเคลื่อนได้เช่นกันครับ การผสมปูน ก็เอาทรายปูนและหิน เทในกระบะผสม ในอัตราส่วน ปูนหนึ่งส่วน ทรายสองส่วนและหิน สี่ส่วนครับ ใส่น้ำ ผสมให้เข้ากัน แล้วเอาเทไปในหลุม ตรงโคนเสา ที่เราตั้งจนถึงปากปากหลุม หรือสูงกว่า ปากหลุมพอประมาณครับ เพื่อยึดเสาให้ให้ตรงและ ป้องกัน เสาล้มหรือว่าเซครับ ในระหว่างเทให้เช็คระดับน้ำจนกว่าจะเสร็จด้วยนะครับ อันนี้ผมขอเพิ่มเติม เกี่ยวกับการตั้งแนวเสาให้ตรง ถ้าจะให้ดี เราควรใช้ทั้งระดับน้ำดิ่งและเหล็กตัว เอฟ ใช้ควบกันครับเพราะมีความแม่นยำ กว่าการใช้ระดับน้ำอย่างเดียว วิธีการ ให้นำเหล็กตัว เอฟ มายึด ติดกับหัวเสา และมัดดิ่งไว้วัดความห่างจากเสา ไปยังเชือกเอ็นของดิ่งประมาณสิบเซนติเมตร ต้องวัดสองจุดนะครับด้านบนหนึ่งจุดและด้านล่างอีกหนึ่งจุดโดยต้องมีระยะห่างสิบเซนเท่ากันครับ แล้วต้องวัดอย่างน้อยสองด้านนะครับ โยกขยับ หัวเสา ให้ได้ระดับ จนกว่าจะเทปูนเสร็จ เช่นเดียวกัน กับการจับระดับน้ำนะครับ เมื่อตั้งเสาได้แล้วก็เป็นการขึงแนวเชือกสำหรับ เป็นแนวในการ ตั้งเสาต้นอื่นๆที่อยู่ระหว่าง เสาต้นที่หนึ่งและต้นที่สอง ถ้าเรายังไม่ได้วัดแนวขึงเชือกมาก่อนเราก็สามารถวัดตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ จุดที่หนึ่ง จากหัวเสาที่เราวัดห้าสิบเซนติเมตร จุดที่สอง วัดลงมา จากจุดที่หนึ่งอีกห้าสิบเซนติเมตร เสร็จแล้วก็ใช้เชือกเอ็น ขึงระหว่างแนวเสาทั้งสองต้น ให้ตรงกับจุด ที่ใช้ดินสอขีดเส้นไว้ทั้งสองจุด บนล่างสองเส้น ขนานกันในแนว ระนาบ ขั้นตอนที่สามการตั้งเสาต้นอื่นๆระหว่างแนวเสา วัดจาก เสาต้นแรกโดยใช้ระยะห่างต้นละสามเมตร ก็ต้องขุดหลุมตั้งเสาระหว่างแนวเสาเพิ่มอีกทั้งหมดห้าต้น การขุดหลุม ก็จะมีวิธีการขุดที่เหมือนเหมือนกันแต่จะลึกหรือตื้น กว่ากันมากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับระดับของแนวเชือกทั้งสองเส้น และรอยดินสอที่เราขีดไว้แต่ละเส้นซึ่งจะต้องตรงกัน ทั้งสองจุดต้องตั้งเสา ให้ชิดและ ตรงกับแนวเชือก วัดระดับน้ำ ตอนตั้งเสาอย่างน้อย สองด้านทุกครั้ง แล้วเทปูนครับ เมื่อขุดหลุม ตั้งเสาจนครบห้าต้นเพื่อนๆก็เริ่มตั้งเสา ต้นต่อไปด้วยระยะห่าง สิบแปด เมตร และ ตั้งแบบนี้ ต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นการตั้งเสา ตรงจุดที่ เป็นมุม จะต้อง มีการใช้เสา ทั้งหมดสามต้น ตั้งตรงหนึ่งต้น ค้ำยันอีกสองต้น เพื่อความแข็งแรง ของมุมเสาและประตูครับขั้นตอนที่สี่ การล้อมลวดหนาม จะล้อมกี่ชั้นนั้น ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรา การล้อมลวดหนาม ก็ใช้วิธีการสอดไปในขดลวดหนาม ที่จะ ล้อมช่วยกัน จับปลายไม้สองคน คนละด้าน และ ดึงลวดหนามให้ตึงแล้วห่างจากเสา ที่ต้องการขึงพอสมควรใช้กิ๊บรัดลวดหนามตอกเข้าไปในเสาคอนกรีต ตรงที่เป็นรูเพื่อ ให้ยึดติดกับเสาคอนกรีต ก่อนจบคลิปนี้ผมขอเพิ่มเติม ข้อควรระวังเกี่ยวกับการล้อมรั้วนะครับ หนึ่ง หากเป็นการถมที่ทั่วๆไปไม่ควรล้อมรั้ว ในทันทีที่ถมเสร็จด้วยสภาพดินที่ถมใหม่ๆยังไม่มีความหนาแน่นอาจทำให้เกิดความเสียหาย และสิ้นเปลือง สอง ควรเทปูนตรงโคนเสาทุกต้น เพื่อความแข็งแรงของเสาอาจเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่ก็มีความคงทนแข็งแรงและคุ้มค่า สาม หากคิดขยายพื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มเติมในภายหลังเราควรใช้เป็นเสาไม้แทนเสาคอนกรีต จะดีกว่าไม่ต้อง เทปูนตรงโคนเสาครับเพื่อให้ง่ายต่อการแก้ไขหรือ รื้อออกครับทั้งหมดนี้เป็นการล้อมรั้ว ที่แปลงเกษตรของผมเองครับ ล้อมรั้ววัวชนยังเซ เป็นเพียงคำที่ผม นำมาเปรียบเทียบ ความแข็งแรง และคงทนของเสาทุกต้น ของที่นี่ครับ เมื่อสวนผลไม้ ต้องใช้พื้นที่มากครับ ผมจึงต้องตัดสินใจ ขยายพื้นที่เพื่อการเพาะปลูก จากความผิดพลาดและอุปสรรคมากมายในแปลงใหม่ ทำให้ผม ได้มีโอกาส ที่ดีกว่า จนต้องขอบคุณในความผิดพลาดในครั้งนั้น จะเป็นอย่างไรรอติดตามนะครับสวัสดีครับ